สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทำขึ้นเพื่อเอาไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูเกี่ยวกับแสนยานุภาพของกองทัพญี่ปุ่นนะครับหรือว่ากองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น ซึ่งก็อาจจะมีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับบอกว่าอยากให้ทำของอาเซียนบ้างให้เปรียบเทียบของอาเซียนบ้าง เดี๋ยวรอผมเก็บข้อมูลเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปทางอาเซียนบ้างให้นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาดูกองทัพของญี่ปุ่นก่อนนะครับหรือว่ากองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นที่มีทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพเรือนะครับว่าจะมีขนาดแล้วก็จำนวนยุทโธปกรณ์มากน้อยเพียงใดนะครับจะสามารถเป็นตัวคอยคานมหาอำนาจอย่างจีนได้หรือไม่นะครับเราก็จะมาดูกันจากคลิปนี้นะครับก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับผมก็ต้องขอเกริ่นเอาไว้ก่อนว่าข้อมูลที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศก็เป็นแค่เพียงตัวเลขนะครับไม่สามารถชี้วัดว่ากองทัพของญี่ปุ่นที่มียุทโธปกรณ์ขนาดนี้จะสามารถต่อสู้กับมหาอำนาจได้จริงไหมหรือว่าเอาชนะได้ก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันนะครับมันก็แค่เป็นการนำเสนอข้อมูลจำนวนยุทโธปกรณ์เฉยๆหากท่านผู้ชมพร้อมแล้วครับเรามาเริ่มกันเลยกองทัพญี่ปุ่นนะครับหรือว่ากองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่นตอนนี้ครับมีกำลังพลประจำการอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นายและก็มีกำลังพลสำรองครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อย นายโดยเราจะเริ่มจากกองทัพบกของญี่ปุ่นก่อนนะครับหรือว่ากองกำลังป้องกันตัวเองทางบกของญี่ปุ่นก็จะประกอบไปด้วยรถถังนะครับหกร้อยแปดสิบหกคันซึ่งก็ประกอบไปด้วยรถถังแบบไทป์สิบนะครับหกสิบหกคันรถถังหลักแบบไทป์เก้าสิบ สามร้อยสี่สิบ คันแล้วก็รถถังหลักแบบไทป์เจ็ดสิบสี่นะครับสองร้อยแปดสิบ คันนี่ก็เป็นรถถังของทางญี่ปุ่นนะครับที่เรามาดูพวกยานเกราะกันบ้างว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดนะครับทางญี่ปุ่นนะครับมีพวกรถยานเกราะเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้า คันก็ประกอบไปด้วยนะครับโคมัสึ แอล เอ วี นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คันไทป์เจ็ดสิบสามครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปด คันไทป์แปดสิบสอง สองร้อยสามสิบเอ็ด คันไทป์แปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คันไทป์แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ คันและก็ไทป์เก้าสิบหกครับสาม ร้อยหกสิบห้า คัน แล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็น Maneuver Combat นะครับอีก สี่ คัน ทีนี้ครับนอกจากรถถังแล้วนะครับยานเกราะแล้วปืนใหญ่ลากจูงครับก็เป็นอีกหนึ่งยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญนะครับสำหรับกองทัพบก เพราะมีพิสัยการยิงที่ไกลนะครับส่วนใหญ่นะครับปืนใหญ่ลากจูงจะมีพิสัยทำการอยู่ที่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะครับถ้าเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับอยู่ประมาณนี้ทางญี่ปุ่นก็มีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กระบอกนะครับสำหรับปืนใหญ่ลากจูงทีนี้ครับเมื่อมีปืนใหญ่ลากจูงแล้วนะครับต้องมีปืนใหญ่อัตราจรบ้างนะครับทางญี่ปุ่นเนี่ยมีระบบปืนใหญ่อัตราจรอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก ระบบนะครับก็ประกอบไปด้วยปืนใหญ่อัตราจรแบบไทป์ เก้าสิบเก้า นะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ระบบ แล้วก็ปืนใหญ่อัตราจรแบบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ อีก เก้าสิบเอ็ด ระบบนี่ก็คือระบบปืนใหญ่อัตราจรของทางญี่ปุ่นนะครับทีนี้ครับนอกจากปืนใหญ่อัตราจรแล้วนะครับก็ต้องมีระบบจรวดหลายลำกล้องนะครับซึ่งระบบจรวดหลายลำกล้องนะครับถือว่าเป็นระบบอาวุธชนิดหนึ่งที่มีวิสัยทำการที่ค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็มีการยิงที่ต่อเนื่องนะครับเหมาะที่จะใช้ในการยิงปูพรมนะครับแล้วก็ยิงสกัดกั้นของญี่ปุ่นก็จะเป็นรุ่น เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ นะครับเก้าสิบเก้า ระบบ ทีนี้ครับเราดูกองทัพบกเสร็จแล้วนะครับเราดูกองทัพอากาศของญี่ปุ่นกันบ้างนะครับต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพที่ควรที่จะแข็งแกร่งที่สุดของญี่ปุ่นก็จะเป็นกองทัพอากาศกับกองทัพเรือทีนี้ครับเรามาดูกองทัพอากาศก่อนนะครับกองทัพอากาศของญี่ปุ่นนะมีเครื่องบินประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ลำซึ่งก็แบ่งแยกย่อยออกมาเป็นหลายส่วนมากนะครับผมจะเอามาแค่ตัวที่สำคัญสำคัญนะครับก็มาดูเครื่องบินขับไล่ก่อนนะครับของญี่ปุ่นก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลำนะครับก็จะเป็น เอฟ สิบห้า Eagle ทั้งหมดเลย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลำส่วนเครื่องบินโจมตีแบบทิ้งระเบิดนะครับก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลำก็จะประกอบไปด้วย Mitsubishi เอฟ สอง นะครับ หกสิบสาม ลำและก็ เอฟ สี่ Phantom สอง นะครับอีก เจ็ดสิบเอ็ด ลำส่วนเฮลิคอปเตอร์ครับเฮลิคอปเตอร์ก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันนะครับของทางญี่ปุ่นก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเก้า ลำก็ประกอบไปด้วยดังนี้ครับ Boeing เอ เอช หกสิบสี่ Apache สิบสาม ลำ Bell เอ เอช หนึ่ง Cobra แปดสิบแปด ลำ Kawasaki โอ เอช หนึ่ง สามสิบแปด ลำ โอ เอช หก ดี หนึ่งร้อยหก ลำ Boeing ซี เอช สี่สิบเจ็ด นะครับ Chinook ห้าสิบแปด ลำ ยู เอส หกสิบ Black Hawk สามสิบสี่ ลำ และก็ Bell ยู เอช หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลำ ยังไม่หมดครับ ยังมี Mitsubishi เอช เอช หกสิบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ลำ แล้วก็ยังมี Agusta Westland นะครับ แบบ เอ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีก เจ็ด ลำ นี่ก็เป็นยุทโธปกรณ์ของกองทัพอากาศของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้ครับเราดูทางบกแล้วก็ทางอากาศเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกองทัพเรือกันบ้างนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าญี่ปุ่นนะครับเป็นประเทศหมู่เกาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถูกปิดทะเล นะครับญี่ปุ่นก็จะเดินทางลำบากมากนะไม่ว่าจะเป็นทั้งการส่งออกสินค้าหรือว่าการเดินทางเพราะฉะนั้นนะครับญี่ปุ่นจะต้องมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งพอที่จะสามารถปกป้องอธิปไตยทางทะเลของญี่ปุ่นไว้ให้ได้นะครับโดยญี่ปุ่นเนี่ยมีเรือรบทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลำก็จะแบ่งแยกย่อยออกมาเป็นหลายส่วนอย่างมากนะครับก็จะประกอบไปด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินครับสี่ลำก็จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นอิซุโมะคลาสนะครับสองลำและก็เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฮายุกะคลาสนะครับอีกสองลำก็จะเป็นสี่ลำสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นนะครับทีนี้ครับเรือพิฆาตเรือพิฆาตของญี่ปุ่นมีถึงสามสิบแปดลำถือว่าเยอะมากนะครับก็ประกอบไปด้วยเรือพิฆาตชั้นมุราซาเมะคลาสนะครับเก้าลำแล้วก็เรือพิฆาตชั้นอาซิกิริคลาสนะครับอีกแปดลำแล้วก็เรือพิฆาตชั้นฮัตสึยุกิอีกสามลำนะครับแล้วก็เรือพิฆาตชั้นทาคานามิอีกห้าลำแล้วก็เรือพิฆาตชั้นอากิซึกิอีกสี่ลำแล้วก็เรือพิฆาตชั้นฮาตากาเซอีกสองลำนะครับยังไม่หมดนะครับยังมีอีกแล้วก็เรือพิฆาตชั้นคองโกคลาสนะครับอีกสี่ลำและสุดท้ายครับเรือพิฆาตชั้นอาตาโก้คลาสนะครับอีกสองลำนี่ก็เป็นเรือพิฆาตของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นนะครับส่วนญี่ปุ่นนะครับไม่มีเรือฟริเกตเลยนะครับที่มีการแจ้งมาส่วนเรือคอร์เวตครับญี่ปุ่นมีทั้งหมดหกลำนะครับก็จะเป็นเรือคอร์เวตชั้นอาบุคุมะนะครับหกลำและสุดท้ายครับเปรียบเสมือนหนึ่งในมัจจุราชในทะเลนะครับก็คือเรือดำน้ำก็คือเรือดำน้ำเนี่ยถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์ทางทะเลที่มีความน่ากลัวอย่างมากนะครับเพราะเรือดำน้ำบางรุ่นเนี่ยสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้เลยก็ญี่ปุ่นมีทั้งหมดสิบเจ็ดลำก็จะประกอบไปด้วยนะครับเรือดำน้ำชั้นโซริวคลาสมีทั้งหมดเจ็ดลำและก็เรือดำน้ำชั้นโอยาชิคลาสนะครับอีกสิบลำเป็นสิบเจ็ดลำนี่ก็เป็นจำนวนยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือหรือว่ากองกำลังป้องกันตัวเองทางทะเลของญี่ปุ่นนะครับทีนี้ครับผมจะมาสรุปเป็นตัวเลขให้ฟังชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่นก็จะเริ่มจากกองทัพบกนะครับก็มีรถถังทั้งหมดหกร้อยแปดสิบหกคันรถยานเกราะ สองพันเก้าร้อยห้า คันปืนใหญ่ลากจูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กระบอกปืนใหญ่อัตราจร สองร้อยยี่สิบหก ระบบและก็จรวดลำกล้องเก้าสิบเก้า ระบบทีนี้ครับเป็นกองทัพอากาศครับกองทัพอากาศของญี่ปุ่นนะครับมีเครื่องบินทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ลำก็แบ่งแยกย่อยได้หลายตัวนะครับก็ประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลำเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดครับห นึ่งร้อยสามสิบสี่ ลำ เฮลิคอปเตอร์อีก เจ็ดร้อยสิบเก้า ลำ ต่อมาครับเป็นกองทัพเรือบ้างนะครับ กองทัพเรือของญี่ปุ่นเนี่ยมีเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลำ ก็แบ่งแยกย่อยได้หลายส่วนเหมือนกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ สี่ ลำ เรือพิฆาต สามสิบแปด ลำ แล้วก็เรือคอร์เวต หก ลำ ปิดท้ายด้วยเรือดำน้ำครับ สิบเจ็ด ลำ นี่ก็เป็นขนาดและก็จำนวนยุทโธปกรณ์ของกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่น หากท่านผู้ชมนะครับได้ฟังแล้วลองช่วยคอมเมนต์สิครับว่ากองกำลังขนาดนี้นะครับจะพอคานมหาอำนาจอย่างจีนได้หรือไม่ เพราะว่าญี่ปุ่นนะครับก็มีข้อพิพาทหมู่เกาะกับทางจีนเหมือนกันนะครับในทะเลจีนฝั่งตะวันออก เพราะฉะนั้นนะครับการที่จะเป็นคู่พิพาทกับจีนเนี่ยก็ต้องมีกำลังรบมากพอสมควร ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์นะครับบอกได้ว่าญี่ปุ่นตอนนี้นะครับจะสามารถรับมือจีนไหวไหม ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ